ความคาดหวังจากรัฐบาลเศรษฐาเมื่อรับกับนะครับความแรงของพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับความคาดหวังนะครับของรัฐบาลเศรษฐาในสายตาประชาชนเนี่ยก็คงจะเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับที่วันนี้นะครับ รัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมนะครับโดยเฉพาะเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งแน่นอนครับทุกคนก็อยากได้นะครับค่าแรงหกร้อยบาทนะค่าแรงขึ้นหกร้อยบาทแต่บอกว่าก็คือขึ้นในปีเจ็ดสิบนะครับเนี่ยก็คือภายในสี่ปีเนี่ยขึ้นทุกๆทุกปีจนถึงปีเจ็ดสิบเนี่ยจะได้แค่แรงหกร้อยบาทจะสามารถทำได้ไหมปริญญาตรีเงินเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน จะสามารถทำได้ไหมแล้วอีกนะครับหลายๆอย่างก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่งานง่ายๆของรัฐบาลเศรษฐาเลยนะครับเมื่อรับกับความแรงของพรรคก้าวไกลด้วยบอกได้เลยครับว่างานนี้นะครับรัฐบาลเศรษฐาทำงานหนักนะอย่างที่บอกว่าผมก็พยายามที่จะนำข้อมูลต่างๆเอามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาวิเคราะห์ซึ่งมีคนที่หลายๆคนที่เป็นนักวิจารณ์นะครับที่มีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับมีการพูดไว้มีให้แง่แง่คิดให้แนวทางเอาไว้เราก็เอามาศึกษาดูอย่างที่บอกว่าแต่ละคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับมุมมองในของตัวเองได้ก็พยายามที่จะนำเสนอก็เหมือนกับอันนี้นะครับก็เป็นการ หนึ่งในความคิดของคุณสุรวิทย์นะครับวีรวรรณนะครับก็คือคุณสุรวิทย์วีรวรรณได้มีการ ให้ความเห็นไว้และก็ให้ไอ้นี่คิดเอาไว้นะครับว่าอย่างนี้ครับผมเห็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับบางคนทำใจไม่ได้นะครับที่รัฐบาลของทักษิณเนี่ยนะครับกลับมามีอำนาจบางคนนะครับทำใจได้เพราะเห็นว่าดีฝ่าให้พรรคก้าวไกลนะครับเป็นรัฐบาลและมองเห็นความจำเป็นที่ต้องจับมือกับพรรคของทักษิณเพราะวันนี้พรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะต้านทานพลังของพรรคก้าวไกลได้ แต่ที่กลัวเหมือนกัน แต่ที่กลัวเหมือนกันก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก้าวไกลจะชนะถล่มทลายถึงวันนี้ก็ยากที่จะต้านทานได้หลายคนบอกว่าควรปล่อยให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเที่ยวนี้เพราะเชื่อว่านโยบายหลายอย่างของพรรคก้าวไกลไม่สามารถทำได้จริงและบุคลากรของพรรคหลายคนไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานมาก่อนสุดท้ายแล้วน่าจะประสบความล้มเหลวและจะพังไปเองในที่สุดแต่ก็มีคนเห็นต่างว่าไม่ควรเอาประเทศไปเสี่ยงกับรัฐบาลฝึกหัดผลเสียจะเกิดขึ้นมากกว่า ส่วนพรรคก้าวไกลแม้ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลเที่ยวนี้นะครับทั้งที่นะครับเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่พรรคก้าวไกลก็น่าจะรอได้และหวังผลครั้งหน้าว่านะครับพวกเขาจะกลับมาชนะแบบถล่มทลายวันนั้นไม่มีสวเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วอะไรก็ยากที่จะต้านทานพรรคก้าวไกลได้ จนหลายคนหวั่นไหวว่าหากพรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมากและจัดตั้งรัฐบาลได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่พวกเขาประกาศไว้ที่สำคัญก็คือการท้าทายต่อการดำรงอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พรรคก้าวไกลชัดเจนว่าสนับสนุนนะครับข้อเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง และเขียนกฎหมายใหม่ที่โทษดูหมิ่นประมาทนะครับและอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์มีโทษที่เบามากและเบาฝ่าโทษดูหมิ่นประมาทของคนธรรมดาในกฎหมายปัจจุบัน แม้ว่าพรรคก้าวไกลได้อำนาจรัฐแล้วก็ใช่จะทำอย่างที่ใจปรารถนาได้ง่ายๆเพราะฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายอ่านะครับเครือข่ายอำนาจหลักของสังคมคงไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่ก็จะต้องเผชิญหน้ากันระหว่างอำนาจที่ได้รับจากประชาชนและอำนาจที่เป็นรากเหง้าและโครงสร้างดั้งเดิมของสังคมไทย จะมีมวลชนจำนวนไม่น้อยที่เป็นพลังที่เข้มแข็งของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่พร้อมจะออกมาต่อต้านและสุดท้ายอาจเกิดการเผชิญหน้ากับมวลชนสองฝ่ายเกิดเป็นความรุนแรงอีกครั้ง ไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะแต่สิ่งที่จะตามมาก็คือการสูญเสียและโศกนาฏกรรมนะครับเห็นได้ชัดว่าพรรคก้าวไกลนะครับมีความมุ่งหมายที่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มากแม้ว่าสสสวหลายคนประกาศว่าจะสนับสนุนนะครับพิธาริมเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าไม่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่พิธาก็ยืนการว่าจะต้องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองตามแนวทางของพรรคก้าวไกลและยอมทิ้งโอกาสการเป็นนายกรัฐมนตรีไป สิ่งที่พวกเขาคิดและมุ่งหวังก็คือวันเวลาข้างหน้าเป็นของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถรอได้และเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพรรคของพวกเขาจะได้ชนะเลือกตั้งและได้เสียงข้างมากในอนาคตที่ยาวไกล ต้องยอมรับว่าชัยชนะของพรรคก้าวไกลในครั้งนี้มาจากประชาชนจำนวนมากที่เบื่อนะครับอยู่การอยู่ใต้รัฐบาลสามปและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วเก้าปีแม้ฝ่ายที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชี้ให้เห็นว่าเก้าปีของพลเอกประยุทธ์นั้นมีผลงานมากมายที่ได้ทำเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานเสียงนะครับส่วนใหญ่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงได้ พ่ายแพ้สงคราม ไอ โอ และการยึดกุมนะครับโซเชียลมีเดียคนจำนวนหนึ่งถึงหันไปเลือกฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลลุงและเป็นนะครับและเมื่อประสานเสียงกับคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเกือบชัดเจน นอเจเนเรชั่นก็จะทำให้พรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคชนะนะครับพรรคเพื่อไทยได้อย่างเหนือความคาดหมาย แต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าความมุ่งหวังและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยของพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ง่ายอย่างนั้นและยังยืนยันว่าพรรคก้าวไกลยังยากที่จะได้เป็นรัฐบาลของประเทศนี้ในอนาคตอันใกล้นะครับเพราะไม่เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะชนะเลือกตั้งได้เสียงข้างมากจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ในเร็ววันหรือจนฝ่าคนรุ่นลูบี้บูมนะครับจะล้มหายตายจากไปเสียก่อนนะครับเพราะผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้และการแสดงออกมาของพรรคก้าวไกลนั้นชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่เคารพ ของสังคมจำนวนหนึ่งนะครับคนที่เลือกนะครับพรรคก้าวไกลเพราะอารมณ์เบื่อลุงนะครับเบื่อรัฐบาลลุงจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามว่านอกจากต้องการได้รัฐบาลได้อำนาจรัฐเข้ามาบริหารประเทศแล้วพรรคก้าวไกลนะครับมีจุดมุ่งหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ทำไมถึงยอมทิ้งนโยบายต่างๆเพียงเพื่อต้องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับที่สำคัญก็คือคนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าพรรคก้าวไกลมีปัญหาอะไรหนักหนากับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองและทำไมต้องให้ท้ายคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งที่ก้าวมาให้ทำร้ายสถาบันนะครับพระมหากษัตริย์ด้วยความหยาบคาย คนจำนวนไม่น้อยที่เลือกพรรคก้าวไกลในครั้งนี้เริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่นะครับตามมาของพรรคก้าวไกลได้อำนาจรัฐก็คือความขัดแย้งของคนในชาตินะครับที่ส่วนใหญ่ยังมีความจงรักภักดีและศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับคนที่ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งก็อาจจะไม่เลือกพรรคก้าวไกลอีกในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ที่ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลเพื่อไทยก็มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะมีความสามารถที่จะสามารถนะครับ สร้างความหวังให้กับสังคมไทยได้แค่ไหนและหากสามารถนำพาประเทศชาตินะครับผ่านเหตุการณ์ทั้งการบ้านการเมืองเศรษฐกิจไปได้ด้วยดีคนที่จะไม่กลับไปเลือกพรรคก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาในชาตินอกจากนั้นนะครับนะครับการเปิดตัวของพรรคก้าวไกลหลายคนในช่วงที่พิธาฝันว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีและเที่ยวเรียกหน่วยงานต่างๆมารับนโยบายนั้นคนส่วนใหญ่เห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่มีความพร้อมและบุคลากรที่มีความสามารถมากพอคนที่พรรคก้าวไกลเลือกเข้ามานั้นมีประวัติด่างพร้อยเช่นอดีตสสระยองที่เคยเป็นพวกชิงทรัพย์มาก่อนนะครับหลายคนได้เป็นสสโดยการเลือกเองก็ไม่เคยตรวจสอบประวัติความรู้ความสามารถและความเป็นมาแต่เลือกกัน เพราะกระแสของพรรคก้าวไกลพอสิริกัญญาตันสกุล ที่พรรควางตัวให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยแนวคิดและวิสัยทัศน์ออกมาก็ทำให้คนในวงการธุรกิจเกิดความไม่มั่นใจว่านี่นะครับหรือคนที่จะเข้ามาเป็นขุนคลังของประเทศหรือแม้กับพิธาเองก็เป็นเพียงแค่คนที่พูดเก่งแต่ล้มเหลวในการบริหารธุรกิจของครอบครัวมาก่อนมองไปที่คนอื่นในพรรคก็เป็นพวกอ่อนด้อยประสบการณ์ทั้งหมดวันนี้พรรคเพื่อไทยของทักษิณนะครับก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับว่าการต้องการอำนาจนะครับรัฐ อุปสรรคที่ท้าทายของทักษิณมากที่สุดก็คือพรรคก้าวไกลไม่ใช่นะครับพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมการได้อำนาจรัฐครั้งนี้ของ พรรคของทักษิณจึงเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ว่านะครับจะสามารถทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งนะครับที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและหันไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากลับมานิยมพรรคเพื่อไทยได้อีกหรือไม่ ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหายเกลียดชังได้หรือไม่และสิ่งที่เศรษฐาต้องระวังก็คือการใช้อำนาจอย่างโปร่งใสเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับรัฐบาลทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยทำมาก่อน พูดกันตรงๆว่ารัฐบาลเศรษฐาจะต้องใช้อำนาจนะครับอย่างฉ้อฉลแบบที่เคยเกิดขึ้น ต้องไม่ใช้อำนาจนะครับอย่างฉ้อฉลแบบที่เกิดขึ้นในรัฐบาลทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ทำให้มวลชนออกมาขับไล่จนกลายเป็นชนวนความขัดแย้งแตกแยกของคนในสังคม ต้องยอมรับว่าในท่ามกลางความอ่อนแอของฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีต้องเอ่อก็ต้องพึ่งนะครับพาพรรคของทักษิณนี่แหละในการรับมือกับพรรคก้าวไกลแต่อุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือการทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่และคนชั้นกลางจำนวนมากที่กลายเป็นพลังของพรรคก้าวไกลตระหนักว่าแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นนำประเทศไปสู่ความขัดแย้งและสุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อเปลี่ยนใจพวกเขาให้ตระหนักว่านะครับความมุ่งหวังที่การเปลี่ยนแปลงประเทศแบบทำลายโครงสร้างและรากเหง้าของสังคมแบบพรรคก้าวไกลนั้นไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง รัฐบาลเศรษฐานะครับที่เป็นรัฐบาลที่สลายขั้วความขัดแย้งจึงอาจจะเป็นปราการด่านสุดท้ายของสังคมไทยที่จะรับมือกับการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกมือนะครับของพรรคก้าวไกลโดยต้องนำพาและบริหารประเทศไปตามทำนองของธรรมให้คนส่วนใหญ่เห็นถึงความมุ่งหวังที่จะนำประเทศไปสู่ความรุ่งโรจน์และยึดถือผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งนะครับเพื่อทำให้คนส่วนใหญ่เห็นว่าประเทศไทยยังสามารถเป็นความหวังของทุกรุ่นได้นะครับนี่อาจเป็นทางออกเดียวนะครับที่จะต้านทานการทำสงครามชวนเชื่อของพรรคก้าวไกลที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องกันให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นในสังคมไทยนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นนะครับของบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับก็บอกว่ามันก็ชัดเจนนะครับถ้าวันนี้นะครับอ่าสิ่งหนึ่งนะครับผมบอกเลยนะครับหนึ่งในความคิดของสุรวิทย์วีรชนซึ่งแน่นอนครับเป็นความคิดที่ดีครับเป็นความคิดที่ออกมาในอีกมุมมองอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ โลกเนี่ย มันไปไกลสำหรับผมนะผมไม่ได้บอกเลยว่าพรรคก้าวไกลเก่งหรือพรรคก้าวไกลอะไรแต่เพียงแค่ว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไป แต่คนอนุรักษ์นิยมหรือคนที่ทำการเมืองแบบเดิมๆคนที่มองแบบเดิมๆเนี่ยเขามองไม่ออกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคนที่ออกมาเลือกพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้เชื่อพรรคก้าวไกลครับ เขาไม่ได้เชื่อพรรคก้าวไกลครับแต่เขาเชื่อข้อมูลที่เขาสามารถเข้าถึงได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะสมัยก่อนข้อมูลต่างๆมันโดยยัดเยียดมาจากฝ่ายรัฐบาลมันโดนยัดเยียดมาจากนักข่าวมันโดนยัดเยียดมาจากข่าวที่ออกมาตามสื่อต่างๆแต่ตอนนี้นะครับข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันกลายเป็นข่าวดิบนะครับที่ผมเรียกว่าข่าวดิบคือข่าวที่มันไม่ได้แต่งเติมไม่ได้เสริมไม่ได้แต่งทุกอย่างที่มันออกมา และประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้และที่สำคัญประชาชนเนี่ยนะครับไม่ได้ฟังแต่นักวิพากษ์วิจารณ์นักวิเคราะห์นะครับอาจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นนักวิเคราะห์อะไรแต่วันนี้ประชาชนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายก็สามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองในมุมมองของเขา ในความรู้สึกของเขา มันเป็นข้อมูลที่มันไม่เติมแต่ง มันไม่ได้ออกมาต้องปั้นปั้นคำพูดไม่ต้องมาออกมาปั้นคำปั้นคำถามหรือออกมาปั้นอะไรเงี้ยเขา แสดงออกมาเขาวิพากษ์วิจารณ์จากความรู้สึกของเขาเองวิพากษ์วิจารณ์ในความคิดของเขาเองวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เนี่ยมันคือข้อมูลที่ไม่ได้เสริมเติมแต่ง มันจึงทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลอะไรหลายๆได้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำพรรคก้าวไกลไม่ได้ทำอะไรเลยผมบอกได้เลยพรรคก้าวไกลเพียงแค่เปิดขยะทั้งหมดที่อยู่ใต้พรมให้ประชาชนได้รู้และประชาชนตัดสินใจเองซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะครองใจประชาชนประชาชนไม่ต้องการข้อมูลที่ปกปิดหรือปิดบังแต่ประชาชนต้องการความโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าอนุรักษ์นิยม เอาไว้เพื่ออะไรปกป้องผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองหรือเปล่า ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินยังเยอะแยะมหาศาลวันนี้พรรคก้าวไกลเพียงแค่ทำสิ่งเหล่านี้ให้ประชาชนได้รู้ ประชาชนไม่ได้เชื่อพรรคก้าวไกลครับแต่ประชาชนเชื่อข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบอย่างที่ผมบอกข้อมูลที่ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมไม่ได้เสริม ไม่ได้ปรุงแต่งมาจากรัฐบาลไม่ได้ปรุงแต่งมาจากนักวิชาการไม่ได้ปรุงแต่งมาจากนักวิเคราะห์ไม่ได้ปรุงแต่งมาจากนักข่าวแต่เป็นข้อมูลที่ประชาชนนะครับกลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกของพวกเขาเองแล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะสู้ในสนามการเมือง คุณก็ต้องเอาความจริงมาพูดเอาความโปร่งใสมาพูดทำให้ประชาชนนะครับเข้าใจอย่าบอกว่าเฮ้ยนี่คือ ไอ โอ ผมบอกเลยครับมันไม่ใช่ ไอ โอ ครับมันคือคนนี่แหละครับ ไอ โอ เขาไม่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่มานั่งอัดคลิปเขาไม่มานั่งไลฟ์สดพูดเรื่องการเมืองหรอกครับถ้า ไอ โอ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่านี่คือ ไอ โอ สำหรับผมผมก็ไม่ใช่ ไอ โอ ผมมีตัวตน นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าอนุรักษ์นิยมยังไม่เข้าใจประเด็นนี้คุณก็ไม่มีทางสู้พรรคก้าวไกลได้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ